หนึ่งอาจารย์มะจูไนกือเตะ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองอาจารย์ยูกันในบือระเหงผู้ตัดสินที่สี่อาจารย์วรวิทย์พรหมสังฆะ และผู้ควบคุม